คนเราเป็นหนี้ได้ถ้าเกิดเรารู้จักที่จะประเมินควบคุมแล้วก็จัดการมันค่ะ Noburo เราเป็นแพลตฟอร์มสวัสดิการด้านการเงินแบบครบวงจรค่ะ โดยที่เราลงไปช่วยองค์กรหรือบริษัทต่างๆ ให้พนักงานเขาสามารถที่จะวางแผนการเงิน วางแผนเกษียณ จัดการหนี้ สามารถออมเงินแล้วก็มีเงินเก็บได้ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยปัญหาเรื่องของหนี้หรือหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นปัญหาที่ใหญ่มากของประเทศไทย ถ้าเราลองนึกภาพตามดูว่า 10 คนเดินมาเนี่ย8 คนเป็นหนี้ 4-5 คนเนี่ยเป็นหนี้นอกระบบหรือว่าเป็นหนี้เสียไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วลองคิดดูว่าคนกลุ่มนี้ถ้าเกิดเขาเป็นพนักงานของเราเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ สมมุติว่าเขาเนี่ยเป็นหนี้ปั๊บเขาจะต้องโดนโทรทวงหนี้ต้องมาคิดว่าเขาจะจัดการเงินของตัวเองยังไงไปหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ เราลองลงไปสำรวจดูแล้วพบว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะหมดเวลาไปเกือบ3 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ในการที่จะต้องมานั่งปวดหัวเรื่องของการเงินของตัวเอง ถ้าตีเป็นมูลค่าที่บริษัทจะต้องสูญเสียไปแล้วเนี่ยเกิดเป็นเงินถึง 1,000 ถึง 2,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ อันนี้คือแค่ 1 คนนะถ้าเกิด 10 คนก็เป็น 10,000 ถ้าเกิด 100 คนก็เป็น 100,000 ถูกไหมคะคำว่า Noburo มาจากคำว่า no credit bureau ค่ะ หรือว่าเป็นคำที่ใช้เรียกกลุ่มคนที่เขาไม่มีประวัติเครดิตบนเครดิตบูโร หรือมีประวัติค้างชำระ หรือเป็นหนี้เสียนั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะเข้าไปช่วยให้เขาจากที่เคยเป็นหนี้ติดลบกลายเป็นศูนย์แล้วก็กลายเป็นบวก หรือว่ามีเงินเก็บเงินออมในอนาคตนั่นเองค่ะ คอนเซปต์ของ Noburo เราใช้หลักการความรู้คู่ทุน เพราะว่าเราเชื่อว่าการให้ความรู้หรือการให้ทุนหรือสินเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่ง จะไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้จริง สิ่งที่เราลงไปทำก็คือเรามีทั้งความรู้แล้วก็สินเชื่อเข้าไปให้ ความรู้ของเราเนี่ยให้ 2 รูปแบบ แบบแรกคือแบบออนไลน์ เราจะมีแอปพลิเคชันที่จะช่วยเขาตั้งแต่วางแผนจัดการการเงินจัดการหนี้ เขาสามารถที่จะมาวางแผนรับจ่าย จัดการค่าใช้จ่ายของตัวเอง รวมไปถึงเราจะมีภารกิจการเงินออนไลน์ ที่เขาจะนำไปสร้างความรู้พื้นฐานทางการเงินให้แข็งแรงมากขึ้นด้วยค่ะ และเราก็ยังมีความรู้แบบออฟไลน์ นั่นก็คือเราเข้าไปจัดกระบวนการเวิร์กช็อปให้กับองค์กร โดยที่พนักงานที่เข้าโครงการของเรา นอกจากจะแก้หนี้แล้ว ก็ยังสามารถที่จะวางแผนการเงินและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเดิมๆให้สามารถมีเงินเก็บเงินออม แล้วก็ไม่กลับไปเป็นหนี้ซ้ำได้ด้วยค่ะ หลังจากที่พนักงานได้เข้ามาเรียนรู้ภารกิจการเงินผ่านเวิร์กช็อปกับเรา และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและนิสัยทางการเงินเรียบร้อยแล้ว เราจะนำสินเชื่อ refinance เพื่อนำไปช่วยให้เขาสร้างกระแสเงินสดบวก หรือว่ามีเงินเก็บออมเหลือในแต่ละเดือน และนำมาให้เขาวางแผนเกษียณ แล้วก็วางแผนการออมต่อไป ในอนาคตได้ด้วยค่ะ และสุดท้ายเราก็เชื่อว่าด้วยหลักการความรู้คู่ทุนเนี้ยค่ะ จะสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของการเงินจัดการหนี้และให้คนมีเงินเก็บเงินออม ได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ถาวรค่ะ